ก็สวัสดีทุกคนนะครับนะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ คลิปนี้นะฮะจะเป็นคลิปแห่งความทรงจำนะครับผมนะ คือบ้านหลังเนี้ยเป็นบ้านเก่านะครับผมนะ เป็นบ้านของคุณตาคุณยายนะครับนะ สมัยตาคุณยายเลยนะ จนตอนนี้มาถึงรุ่นของหลานนะครับนะ อย่างรุ่นผมเนี่ย <coughs> เป็นรุ่นหลานละ ก็มีความจำเป็นนะครับนะ ที่จะต้องรื้อบ้านหลังนี้นะ ออกเพื่อที่จะสร้างบ้านหลังใหม่นะครับผมนะ ก็ความจริงก็เสียดายนะครับนะ เสียดาย เสียดาย ก็เลยอยากจะถ่ายคลิปนี้ไว้เป็นความทรงจำนะ แต่ว่าก็มันมีความจำเป็นนะครับผมนะ ที่จะต้องรื้อออกแล้วก็สร้างใหม่เป็นบ้านปูนบ้านโครงเหล็กพวกนี้นะครับนะ ส่วนไม้ก็คงจะต้องรื้อออกแล้วก็กองไว้ก่อนนะครับนะ ก็เก็บไว้เป็นความทรงจำนะครับนะ เผื่อรุ่นลูกรุ่นหลานนะครับนะ จะได้มาเจอมาเห็นบ้านคุณตาคุณยายว่าเป็นแบบนี้นะ แบบนี้นะ แบบนี้นะ จะได้รู้ว่าสมัยก่อนสมัยเก่าบ้านของคุณตาคุณยายเนี่ยเป็นลักษณะไหนนะครับนะทุกคนนะ ขอบคุณทุกคนนะครับผมนะ ที่เข้ามารับชมนะ ตั้งแต่ต้นจนจบ ขอบคุณครับ คลิปนี้ก็แค่นี้ครับ สวัสดีครับ